สวัสดีค่ะ วันนี้ Arisa จะพามาทำเมนูต้มยำน้ำข้นค่ะ วันนี้อยากซดน้ำร้อนๆค่ะ เลยจัดต้มยำสักหนึ่งหม้อทำง่ายๆ อร่อยๆกันเลยจ้ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะ วัตถุดิบของเราวันนี้ก็มีประมาณนี้นะ ก็มีพวกต้นหอมผักชีค่ะ แล้วก็วันนี้จะใช้เป็นเนื้อไก่ส่วนอกไก่นะคะ และนี่ก็เป็นชุดต้มยำค่ะ ก็จะบุบๆไว้เรียบร้อยแล้วหั่นเสร็จสรรพ ก็จะมีพริกตำไว้สองแบบเลยนะคะ แล้วก็นี่เห็ดแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆค่ะ รวมถึงมะเขือเทศด้วย ก็ประมาณนี้ค่ะ เครื่องปรุงของเราเดี๋ยวเราตั้งน้ำค่ะ เราก็จะใส่เป็นซุปก้อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย เอ่อ เกลือป่นค่ะ จากนั้นเดี๋ยว Arisa จะใส่เป็นชุดต้มยำนะคะ ก็จะมีรากผักชีนะ แล้วก็หอมแดงค่ะ เราก็จะตามด้วยตะไคร้ ข่า แล้วก็ตบท้ายด้วยใบมะกรูดค่ะ แล้วก็พอน้ำเดือดแล้วเนี่ย Arisa จะใส่เป็นอกไก่นะคะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อสัตว์ เอ่อ ส่วนอื่นก็ได้นะ แล้วพอเขาเดือดเสร็จเรียบร้อยขึ้นมาแบบนี้นี่เขาก็จะมีฟองนะคะ ก็จะโตะ เอ่อ ตักฟองออกเลยค่ะ ก็ทยอยทยอยตักตักไปเรื่อยๆค่ะ ก็พอฟองหมดเกือบหมดแล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยว Arisa จะใส่เป็น เอ่อ มะเขือเทศลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำพริกเผาจ้ะ พอเสร็จก็จะใส่เป็นพริกนะคะ วันนี้ใส่พริกแบบสองแบบนะ พริกขี้หนูกับพริกแดงจินดา แล้วก็ตามด้วยนมข้นจืดค่ะ ใส่ไปเลยหนึ่งกระป๋องนะ แต่ถ้าใครอยากได้ข้นมากกว่านี้ใส่เพิ่มได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะคนเขาให้เข้ากันค่ะ แล้วก็รอให้เขากลับมาเดือด แล้ว Arisa ก็จะใส่เป็นนี่เลยค่ะ เห็ดนางรมหลวง วันนี้จะใช้เป็นส่วนแบบเล็กๆนะคะ ไม่อยากหั่นเนาะ ก็เนี่ยพอดีคำเลยค่ะ กำลังดีเลย เดี๋ยวจะเกลี่ยให้โดนความร้อนให้ทั่วสักหน่อยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยให้เขาจนสุกนะ พอเขาสุกเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยว Arisa จะปรุงรสชาติเขานะคะ ก็จะใส่เป็นน้ำปลาค่ะ แล้วก็ตามด้วย น้ำมันพริกเผานะคะ จากนั้นก็จะปิดไฟแล้วก็จะใส่เป็นมะนาวคั้นสดลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมผักชีที่หั่นเตรียมเอาไว้นะคะ วันนี้ใช้เป็นทั้งผักชีไทยแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ หรือผักชีฝรั่ง ใส่ลงไปเยอะๆยิ่งหอมค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มยำไก่น้ำข้น เพื่อนๆสามารถปรับรสชาติของต้มยำได้นะคะ Arisa ที่ปรุงมานี่ก็จะออกเผ็ดกลางๆค่ะ แต่ว่าจะเป็นเปรี้ยวเค็มนำค่ะ แล้วก็หอมกลมกล่อมมีหวานปลายๆนะคะ หวานจากน้ำพริกเผาที่เราใส่ลงไป สูตรนี้ลองทำกันดูนะคะ ต้มยำน้ำข้น หอมๆอร่อยๆค่ะ ได้ซดน้ำร้อนๆนี่บอกเลยว่าสดชื่นมากเลยค่ะ ต้มยำถ้วยนี้ อร่อยแซ่บนัวมากลองทำกันดูจ้ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ต้มยำไก่ เดี๋ยวพอเราตักเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะจัดจานด้วยผักชีอีกสักหน่อยค่ะ เพื่อความสวยงาม แต่ตอนที่เราทานก็หอมอร่อยด้วยนะคะถ้าชอบสูตรนี้ลองทำกันดูนะคะ หอมอร่อยเผ็ดกลางค่ะ แต่รับรองเลยว่าน้ำข้นแซ่บนัวมากเลยค่ะ แล้วก็เห็ดนี่ที่ใส่ไปก็คือกำลังแซ่บกำลังอร่อยเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่กันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย